เพลงพระราชนิพนธ์ลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด แสงเดือน หรือ Magic Beams เป็นเพลงที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชนิพนธ์เมื่อเสด็จกลับมาประทับในประเทศไทยเป็นการถาวรแล้ว โปรดเกล้าให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญสิริทรงประพันธ์คำร้องทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ และโปรดเกล้าให้อัญเชิญไปประกอบการแสดงระบำบัลเล่ซึ่งฝึกซ้อมโดยคุณหญิงเจเนเวียส เดมอนในงานพระราชกุศลณเวทีลีลาสวนอัมพร ก็เพลงพระราชนิพนธ์แสงเดือนหรือ Magic Beams นะครับ อันนี้เราจะเล่นในสไตล์ของ Bossa Nova ตั้งความเร็วสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ หรือ หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วแต่ความเร็วแล้วแต่คนถนัดซ้อมช้ากว่านี้ก็ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีเทคนิคการเล่นนะครับ มือซ้ายก็เป็นการใช้ walk bass แบบ Bossa Nova นะครับ มือขวาก็เป็น block chord นะครับ ก็เป็นลักษณะลักษณะนี้นะครับ intro ใช้สี่ห้องนะครับสี่ห้องท้ายเป็น melody pick up ขึ้นมานะครับคอร์ดก็เป็นอยู่ในคีย์ E flat major นะครับ F minor เป็นคอร์ดสอง B flat เจ็ดคอร์ดห้า B flat เจ็ด สิบสาม flat เก้าก็จะเป็นเหมือนกับ borrow ทาง E flat minor เข้ามานิดนึงนะครับ ของคีย์ E flat minor เข้ามา E flat major เราส่งในคอร์ดห้า B flat เจ็ดส่งไปหาคอร์ดหนึ่งในท่อนแรกนะครับ แล้วก็เป็นคอร์ดสามนะครับ G minor คอร์ดสามเป็นลักษณะการใช้ลายคีย์ G minor minor เจ็ด minor หกแล้วก็ D เจ็ด flat เก้านะครับมือขวาใช้บล็อกคอร์ดหมดเลยนะครับ แล้วกลับมา F minor เป็นคอร์ดสองก็เป็นลายคีย์ J เหมือนกันก็ F minor F minor เจ็ด F minor หกนะครับแล้วไปตรงนี้ F เจ็ด เป็น secondary dominant ส่งไปหา B flat เจ็ดเป็นคอร์ดห้าธรรมดากลับมาท่อนสองก็เป็น E flat เหมือนเดิม คอร์ดสามเหมือนเดิมเป็นลายคีย์ J G minor minor เจ็ดแล้วก็ minor หก D เจ็ด flat เก้านะครับส่งไปหา F minor เป็นคอร์ดสอง C เป็นคอร์ดห้าของคอร์ด secondary dominant ของ F minor อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็คอร์ดสอง F minor F minor เจ็ดนะครับท่อนแยกก็เป็น A flat minor หกเป็นใช้ borrow chord จากคอร์ด C minor ของ E flat minor เข้ามานะครับแล้วก็เป็น A flat dim ก็เป็น chromatic chord ขึ้นไปหาคอร์ด E flat นะครับ C minor chord ที่หก F เจ็ด secondary dominance นะครับแล้วกลับมาคอร์ดสอง B flat เจ็ด flat เก้าก็เป็น borrow chord นะครับส่งมา B flat เจ็ด เก้าแล้วก็ท่อนสุดท้ายก็กลับมาเหมือนเดิม E flat คอร์ดหนึ่ง G minor คอร์ดสามเป็นลายคีย์ J minor เจ็ด minor หกและ D เจ็ด flat เก้า F minor F minor F minor หกก็ลายคีย์ J นะครับจบด้วย B flat dim ก็เป็น chromatic line ขึ้นมา F minor แล้ว B flat dim มา F minor แล้วก็ตรงนี้เป็นคอร์ดแทนของ F เจ็ด นะครับก็เป็น B สิบเอ็ด นะครับแล้วก็จบมาคอร์ดห้าของ E flat เป็น flat เก้า borrow chord เข้ามาจบที่ E flat นะครับแล้ววนกลับมาท่อนแยก อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วตอนจบก็ลักษณะเป็น Bossanova ครับลองฟังเสียงดูนะครับ จูเป็น pattern ของ Bossanova ส่ง ตอนแรก มือขวาก็เป็น block chord แล้วมือซ้ายเป็น walk bass แบบ Bossanova นะครับ ท่อนที่สอง G minor ก็เป็นลาย key change นะครับ ท่อนแยกก็เป็น borrow chord จาก E flat minor นะครับ คอร์ดหกคอร์ด F เจ็ด secondary dominant F minor คอร์ดสอง B เจ็ด flat ไนน์ส่งกลับไปที่ท่อนสุดท้ายก็ E flat เหมือนเดิม B ก็เป็นคอร์ดแทนของ เอฟ เจ็ด เป็น tritone substitution นะครับ ย้อนกลับมาท่อนแยก คอร์ดหก เอฟ เจ็ด secondary dominant กลับมาคอร์ด F minor คอร์ดสอง B flat เจ็ด คอร์ดห้าแล้วส่งไป B flat เจ็ด ไนน์เป็นลายเกิดขึ้นมานะครับ เป็น chromatic chord มา B flat dim ไปหา F minor B flat dim คอร์ดแทนของ เอฟ เจ็ด ลูกจบ ครับก็ลองซ้อมดูช้าๆก่อนนะครับ